ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผมนายสมิทธิศักดิ์ พลายแก้ว รหัสประจำตัว 5501001622029 นะครับ วันนี้จะมาทำ classwork กันนะครับ เป็นแกนคอหมุนจักรยานนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า โดยเริ่มเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมา แล้วกดไฟล์ New นะครับ เราเลือกเป็น Part พอเลือกเป็น Part เสร็จเราจะมาเริ่มสเก็ตกัน แล้วก็กดที่สเก็ตนะครับ พอกดที่สเก็ตเสร็จ เราจะมาเลือกที่ Top Plane นะครับ เลือกที่ Top Plane เสร็จ เราก็จะมาสร้างจากจุด เริ่มจากจุด Origin เลย ที่เริ่มที่ Circle นะครับ ใช้ Circle ปกติ เราที่กดมันจะเป็นจุดสีส้มขึ้น เรากดไป เราก็ทำวงกลมขึ้นมาวงหนึ่ง เราก็สร้างวงกลมอีกวงหนึ่ง ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ใส่ ขนาดของมันโดยการกดที่ Smart Dimension แล้วมาเลือกนะครับ ก็อันนี้จะเป็น 10 diameter เป็น 10 นะครับ อันนี้ diameter จะเป็น 26 เนี่ยครับ ประมาณนี้ จะได้รูปร่างออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ พอได้รูปร่างอย่างนี้เสร็จ เราก็จะมาดึงมันขึ้นมา โดยการใช้คำสั่ง extrude นะครับ เราเลือกที่ insert boss base แล้วก็ extrude มัน แล้วก็เลือกที่ตัวนี้ มันก็จะมีแกนออกมาให้เรา เราก็ดึงที่แกนมัน ดึงมันก็จะขนาดมันจะขยายขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นขนาด 50 ดึงมา ให้มันมีความสูงขึ้น 50 มิลลิเมตร จะได้รูปร่างลักษณะประมาณนี้ นะครับ ผมก็ติ๊กถูก เนี่ยได้ไอ้ท่อขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ พอได้เสร็จเราจะมาลบมุมด้วยการใช้คำสั่ง chamfer โดยการที่กดเข้าที่ insert feature แล้วก็ chamfer เนี่ยครับ เป็นการ ลบมุมแบบพื้นผิวตรงนะครับ พอเลือกเสร็จ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้ว่าเราจะลบ กี่ ใส่ค่าไป กี่มิลอย่างเงี้ยครับ เอียงกี่มิลเข้าไป ให้มันหนากี่มิล ช่วงที่เราลบนะครับ แล้วทำมุมเท่าไหร่ นี้เราจะทำมุม 45 นะครับ พอเราเสร็จเราก็เลือกที่ผิวที่เราจะทำกันเลยนะครับ ติ๊ก ติ๊กไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะออกมาเป็นคอหมุนจักรยานนะครับ มันก็จะได้รูปแบบนี้ลบมุมไปแล้วด้วย ก็อันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ เราก็ใส่สีเพิ่มได้ ถ้าเราอยากใส่เราก็กดที่ edit appearance เนี่ยนะครับ เราก็ใส่สีมันไปเลย อยากได้สีไหน แต่อันนี้คือเราต้องเลือกทั้งหมดชิ้นงานก่อน เลือกเป็นกดที่ part 6เนี่ยครับ เป็นชิ้นใหญ่ แล้วค่อยใส่สีนะครับ เราอยากได้สีไหนเราก็ใส่ไป เนี่ยครับผมเลือกเป็นสีนี้แล้วกันครับเราก็ติ๊กถูกไป ก็จบเราจะได้ข้อหมุนเบาะ คอหมุนจักรยาน แกนคอหมุนจักรยานที่เป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเราก็บันทึกก่อน Save as เป็นคอหมุน ไอ้แกนคอหมุน จักรยานนะครับ ก็เซฟมัน ส่วนการนำเสนอก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ